J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาเจอกับครูขวัญอีกครั้งนะคะ ผ่านทางการเรียนช่องทางออนไลน์ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ที่กลับมาระบาดอีกครั้งในเดือนนี้นะคะ ซึ่งทำให้เราต้องกลับมาเรียนกันผ่านทางช่องทางออนไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูขวัญนั้นก็จะพาเด็กๆนั้นไปทบทวนใน unit ที่ เจ็ด ชื่อ unit ว่า Routines กิจวัตรประจำวันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือ Let's Go เอาไว้ให้พร้อมนะคะ รวมทั้งสมุด ดินสอยางลบและไม้บรรทัดเขียนต่างๆนะคะ เอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ Open your student book page sixty ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ Student Book นะคะ ในหน้า หกสิบ ค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ได้ฟังการอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันในตอนเช้าของเรานะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราจะมาอ่านพร้อมกัน และพูดพร้อมกัน พร้อมทั้งแปลความหมายกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
Page sixty. Let's learn. A. Learn the words. Number one.
Get up.
Number two.
Brush my teeth.
Number three.
Wash my face.
Number four.
Comb my hair.
Number five.
Get dressed.
Number six.
Eat breakfast.
เรามาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ภาพที่หนึ่ง get up get up แปลว่าตื่นนอนค่ะ ภาพที่สอง brush my teeth brush my teeth แปลว่าแปรงฟันค่ะ ภาพที่สาม wash my face wash my face แปลว่าล้างหน้าค่ะ ภาพที่สี่ Comb my hair Comb my hair แปลว่าหวีผมค่ะ ภาพที่ห้า Get dressed Get dressed แปลว่าแต่งตัวค่ะ และภาพที่หก Eat breakfast Eat breakfast แปลว่ารับประทานอาหารเช้าค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันที่ประโยคสนทนาด้านล่างนะคะ เป็นการถามและตอบเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของเด็กๆในตอนเช้านะคะ ว่าทำอะไรในตอนเช้านะคะ เราไปฟังการอ่านออกเสียงหนึ่งรอบกันค่ะ
Page sixty. B. Ask and answer.
What do you do in the morning? I eat breakfast.
Number one.
What do you do in the morning? I eat breakfast.
Number two.
What do you do in the morning? I brush my teeth.
Number three.
What do you do in the morning? I comb my hair.
Page sixty. Drum track.
What do you do in the morning?
I eat breakfast.
จากประโยคคำถามและคำตอบเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นการถามว่าเด็กๆนั้นทำอะไรในตอนเช้านะคะ โดยใช้ประโยคว่า What do you do in the morning? เธอทำอะไรในตอนเช้านะคะ In the morning ก็แปลว่าในตอนเช้านั่นเอง ซึ่งในภาพนะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่ต่างกันไปนะคะ โดยประโยคคำตอบที่เป็นตัวอย่างนะคะ ตอบว่า I eat breakfast. I eat breakfast แปลว่าฉันรับประทานอาหารเช้านั่นเองค่ะ เรามาดูกันในแต่ละภาพกันนะคะ ภาพแรกนะคะ เราจะถามว่า What do you do in the morning? ซึ่งในภาพแรกนะคะ ก็คือรับประทานอาหารเช้าอยู่นั่นเอง ก็จะตอบว่า I eat breakfast. I eat breakfast เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูกันด้วยนะคะ มากันที่ภาพที่สองนะคะ เราก็จะถามว่า What do you do in the morning? What do you do in the morning? และก็จะตอบว่าในภาพนะคะ แปรงฟันนั่นเอง ก็จะตอบว่า I brush my teeth. I brush my teeth. อ่านออกเสียงตามกันด้วยนะคะเด็กๆ และภาพสุดท้ายนะคะ ก็จะถามที่คำถามเดิมนะคะ What do you do in the morning? What do you do in the morning? เธอทำอะไรในตอนเช้านะคะ ซึ่งในภาพเด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังหวีผมนั่นเอง เขาก็จะตอบว่า I comb my hair. I comb my hair. ฉันหวีผมนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆไปทบทวนกับคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ มาอ่านออกเสียงตามคุณครูกันนะคะ คำแรกนะคะ get up get up แปลว่า ตื่นนอนค่ะ Brush my teeth. Brush my teeth แปรงฟันของฉันนะคะ คำว่า brush นะคะ แปลว่า แปรง และคำว่า teeth นะคะ แปลว่าฟันค่ะ my ก็คือของฉันนะคะ แปรงฟันของฉันนั่นเองค่ะ คำที่สามนะคะ Wash my face. Wash my face ล้างหน้าของฉันนั่นเอง Wash แปลว่าล้างนะคะ Face แปลว่าใบหน้า My แปลว่าของฉัน ล้างหน้าของฉันค่ะ Comb my hair. Comb my hair. Comb นะคะก็แปลว่าหวีนะคะ และ hair ก็คือผมนั่นเอง My ก็ของฉันนะคะ หวีผมของฉันค่ะ Get dressed. Get dressed แต่งตัวนะคะ Eat breakfast. Eat breakfast ทานอาหารเช้าค่ะ Eat แปลว่ารับประทานนะคะ และ breakfast นะคะ แปลว่าอาหารเช้านั่นเองค่ะ เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ Get up. Get up. Brush my teeth. Brush my teeth. Wash my face. Wash my face. Comb my hair. Comb my hair. Get dressed. Get dressed. Eat breakfast. Eat breakfast. เอาละค่ะเด็กๆ เราไปดูกันที่บทสนทนากันบ้างนะคะ ในหน้า หกสิบ นะคะ ประโยคถามว่า What do you do in the morning? แปลว่าเธอทำอะไรในตอนเช้านะคะ ซึ่งคำว่า in the morning ก็คือในตอนเช้านั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีนักเรียนอยู่สามคนนะคะ โดยเขาทำกิจกรรมแตกต่างกันไปนะคะ กิจวัตรประจำวันของเขาก็แตกต่างกันไปค่ะ คนแรกนะคะ เขาตอบว่า I eat breakfast ก็คือฉันรับประทานอาหารเช้านั่นเองนะคะในภาพ คนที่สองค่ะ เด็กๆคะ นักเด็กจะตอบว่าอะไรคะ ในเมื่อเขานะคะ แปรงฟันนั่นเองในตอนเช้า เขาก็จะต้องตอบว่า I brush my teeth นั่นเองค่ะ ก็คือแปรงฟันตอนเช้านั่นเองนะคะ คนที่สามค่ะ กิจวัตรประจำวันของเขาก็คือหวีผมนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นประโยคนี้เขาก็จะต้องต้องตอบว่า I comb my hair นั่นเองค่ะ อ่า เราไปฝึกอ่านกันพร้อมๆกันหนึ่งรอบนะคะ What do you do in the morning? I eat breakfast. I eat breakfast. คนที่สองค่ะ What do you do in the morning? I brush my teeth. I brush my teeth. และคนสุดท้ายนะคะ What do you do in the morning? What do you do in the morning? I comb my hair. I comb my hair. เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ ในการถามตอบเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันที่เราทำในตอนเช้านะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกถามและตอบกันอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองก็ได้นะคะ มากันที่แบบฝึกหัดกันในวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนประโยคต่อไปนี้ในสมุดนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสมุดภาษาอังกฤษนะคะ โดยให้ลอกโจทย์นะคะ ก็คือประโยคที่เป็นภาษาไทยนะคะ และให้เด็กๆนั้นเขียนประโยคภาษาอังกฤษต่อลงมาในบรรทัดที่สองนะคะ ไปทีละข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนประโยคว่า ฉันตื่นนอน เอ๊ะ ฉันตื่นนอนจะเขียนเป็นประโยคว่ายังไงนะ นักเรียนลองเอาคำว่า I และคำว่าตื่นนอนก็คือคำว่า get up มาเขียนต่อกันนะคะ ก็จะได้คำว่า I get up ก็แปลว่าฉันตื่นนอนนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือฉันแปรงฟัน ข้อที่สาม ฉันล้างหน้า ข้อที่สี่ ฉันหวีผมนะคะ ข้อที่ห้า ฉันแต่งตัว และข้อที่หก ฉันรับประทานอาหารเช้าค่ะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ เขียนลงใส่สมุดได้เลยค่ะ เรามาดูประโยคเฉลยที่ถูกต้องกันนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งค่ะ ฉันตื่นนอน เราก็จะเขียนว่า I get up I get up ข้อที่สองนะคะ ฉันแปรงฟัน I brush my teeth I brush my teeth ข้อที่สามนะคะ ฉันล้างหน้า I wash my face I wash my face ข้อที่สี่ค่ะ ฉันหวีผม I comb my hair I comb my hair ข้อที่ห้านะคะ ฉันแต่งตัว I get dressed I get dressed และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่หก ฉันรับประทานอาหารเช้า I eat breakfast I eat breakfast ให้เด็กๆนะคะ ลอกตามในประโยคที่ถูกต้องนี้ใส่สมุดได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดประโยค การเขียนเรื่องกิจวัตรประจำวันในตอนเช้าเอาไว้เท่านี้นะคะ และเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ See you later goodbye สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
พวกเราจันทศิรี รอรวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงเทิดทูนองค์ราชันยังยืนหยัดยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐ เลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำ ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรัก